สวัสดีครับพบกับช่างอุ๊ดทำกินเที่ยวแล้วครับวันนี้ครับ มาตามคำเรียกร้อง เพื่อนสมาชิกสอบถามกันเข้ามานะครับ ว่า เชื่อมฝาสูบเหล็กหล่อให้ดูหน่อยครับช่างอุ๊ดครับบอกว่านะครับ ก็ฝาสูบเหล็กหล่อนะครับอันนี้คือฝาสูบเหล็กหล่อตัวอย่างนะครับ มันแตกนะครับมันแตกมันใช้งานไม่ได้นะครับ การซ่อมฝาสูบเหล็กหล่อเนี่ยมันก็มีหลายอย่างหลายวิธีนะครับ อาจจะเป็น เย็บ หรือเชื่อมเจาะอะไรก็แล้วแต่ค่ายแล้วแต่สำนักนะครับผมจะไม่เจาะลึกนะครับตัวนี้ เอาไว้ให้โอกาส เหมาะแล้วก็ถึงเวลาที่สมควรนะครับผมถึงจะ พูด นะครับเรื่องนี้เพราะว่ามันอาจจะมี เรื่องที่เกี่ยวกับข้อกำหนดอะไรมากมายนะครับในระบบ ของ PU ผมก็ยังไม่ กล้าชี้ชัดเจาะลึกไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวโดนครับกลัวพูดง่ายๆกลัวเหมือนกันนะครับ ในกรณีของผมนี่ก็ จะเป็นการ เชื่อมเหล็กหล่อด้วยแก๊สนะครับด้วยแก๊สบอกตรงเลยว่าด้วยแก๊สนะครับ แล้วก็ให้ความร้อนที่พอดีนะครับที่เหมาะนะครับ มันรายละเอียดมันก็ เอาไว้มีโอกาสนะครับก็ค่อยจะพูดในโอกาสครั้งต่อไปนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เอามาให้ เพื่อนสมาชิก สำหรับท่านใดที่รู้แล้ว นะครับเคยเห็นเคยอะไรก็ ดูเพลินๆนะครับก็คือท่านใดที่ยังไม่รู้ก็ ว่าเขาทำกันยังไง วิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด บางค่ายบางสำนักบางอู่อาจจะทำดีกว่าผมก็มีนะครับอันนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่อื่นอาจจะดีกว่าผมของผมอาจจะไม่ดีพอ นะครับก็คือแต่ว่าก็ ทำแล้วใช้งานได้ก็ โอเคก็ทำให้ลูกค้าไปนะครับ ครับมันจะแตกแล้วก็มาเปิดแผลอย่างเงี้ยเราเปิดแผลนะครับเปิดแผล แล้วเนี่ยแหละครับที่ผมว่ามันมีหลายขั้นตอนนะครับที่เราจะต้อง นะเอาให้เพื่อนสมาชิกเห็นชัดๆนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกอยากดูนะครับเขาเชื่อม เหล็กหล่อเชื่อมยังไงนะครับนี่แหละ นะครับเขาก็เชื่อมเหล็กหล่อนะครับ มันก็เหมือนเชื่อมเหล็กเหนียวเหล็กอะไรทั่วไปนั่นแหละครับผมมันก็ไม่ต่างกันแต่มันจะมี กรรมวิธี บางอย่างบางตัวเพิ่มขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นเอามาให้ดูนะครับ เอาคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วครับเนาะสวัสดีครับ